คลิปนี้ก็จะมาฝึกตีพัดดำแดงง่ายๆกันครับนี่นะครับก็ตามคำขอนี่เลยนะครับขั้นแรกเลยก็เริ่มจากน้ำหนักดำก่อนนะครับเริ่มที่ขอบเส้นนะครับคลิปนี้ผมใช้เข็ม 13M1 นะครับถมดำไปประมาณ1ใน 3 ของแถบนะครับใช้ไฟประมาณ 5.5 ถึง 6 นะครับต่อไปก็เกลี่ยน้ำหนักเทานะครับใช้หมึกประมาณ 50% นะครับแล้วลดไฟลงประมาณ 5.0 หรือต่ำกว่านั้นนะครับเกลี่ยน้ำหนักให้จางลงนะครับแล้วค่อยๆ soft จนกลายเป็นสีขาวนะครับเพื่อที่จะได้ประสานเข้ากับสีแดงที่เราจะถมต่อไปนะครับต่อไปแล้วก็ถมสีแดงเลยนะครับระบายเข้ามาจนถึงส่วนที่เราเกลี่ยเป็นน้ำหนักเทาไว้นะครับให้สีแดงซ้อนทับเข้ามาในน้ำหนักเทาได้เลยนะครับถมสีผมก็ใช้ไฟประมาณ 6.0 นะครับและแล้วแต่เครื่องแต่ละคนด้วยนะครับอย่ามาจำตัวเลขจากผมนะครับเพราะเครื่องแต่ละคนใช้ไฟไม่เท่ากันนะครับต้องมาเรียนกับผมเดี๋ยวผมจะเช็คค่าไฟดูให้อีกทีนะครับทีนี้เราก็ถมสีไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆลูบค่อยๆวนไปนะครับโดยไม่ต้องใช้น้ำหนักมือนะครับอย่าไปกดอย่าไปขยี้แรงนะครับเดี๋ยวผิวจะอักเสบนะครับให้เครื่องมันทำงานของมันเองนะครับไม่ต้องไปกดแรงขยี้เพิ่มนะครับเช็คดูให้สีแน่นนะครับอย่าให้มีช่องโหว่นะครับเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดนะครับก็ออกมาโอเคเรียบร้อยสวยงามนะครับพัดดำแดงถ้าสนใจเรียนสักก็ทักมาในเพจร้านได้เลยขอบคุณมากครับ